Service Terrace Construction สร้างบ้านด้วยศาสตร์และศิลป์คือแนวคิดในการสร้างบ้านของทีมงาน การสร้างบ้านนั้นเราให้ความสำคัญกับการก่อสร้างบ้านหลังนี้เป็นบ้าน 3 ชั้น เรามาดูตั้งแต่ชั้น 3 ลงมานะครับ การควบคุมการก่อสร้างที่นี่ดูแลการควบคุมโดยพินิจอินดี้ ห้องนี้เป็นห้องชั้น 3 ที่มีการปูพื้นไม้ด้วยไม้จริง โถงบันไดนั้นตกแต่งโคมไฟได้อย่างสวยงาม การใช้พื้นการเลือกใช้วัสดุต่างๆ นั้นเราเน้นใช้วัสดุที่เป็นคุณภาพ ในการใช้ปูวัสดุต่างๆ การใช้วัสดุการติดตั้งถูกควบคุมดูแลโดยพินิจอินดี้ทั้งหลังนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของบ้าน ห้องแต่ละห้องนั้นจะใหญ่กว้างขวางนะครับ ห้องสบายโอโถงนะครับ แต่ละห้องนั้นสามารถที่จะทาสีได้ตามที่เจ้าของบ้านต้องการ บ้านหลังนี้ผนังนั้นเป็นอิฐมวลเบา การตกแต่งภายในห้องน้ำก็จะปูกระเบื้องด้วยกาวซีเมนต์อย่างประณีต การติดตั้งสุขภัณฑ์ต่างๆ นั้นเราติดตั้งพร้อมใช้งานนะ ในการสร้างบ้านในการใช้งานการติดตั้งบันไดนั้นเป็นบันไดไม้จริง แล้วก็ปูด้วยกาว T55 จากซิก้า ประตูที่ชั้นหนึ่งนั้นเป็นประตูไม้จริง ติดตั้งไว้เป็นประตูหลักของบ้านเข้าสู่ภายในบ้านชั้นหนึ่งนั้น ก็เป็นการปูด้วยไม้ ในส่วนของชั้นหนึ่งนั้นจะมีห้องผู้สูงอายุ ซึ่งการใช้วัสดุในการปูพื้นนั้นจะเป็นพื้นสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะซึ่งจะมีความนิ่ม ในส่วนของห้องน้ำการเข้าห้องน้ำนั้นเราจะทำประตูเป็นบานเลื่อนเพื่อรองรับการใช้วีลแชร์เข้าไปในห้องน้ำการใช้วัสดุการตกแต่งต่างๆ นั้นจะใช้วัสดุที่น้อยมีแค่ในส่วนของชักโครก แล้วก็ในส่วนของพื้นนั้นจะเป็นระนาบเดียวกัน การระบายน้ำก็จะระบายโดยท่อที่มีความสม่ำเสมอกันนะครับ การตกแต่งภายในบ้านส่วนห้องอื่นก็จะตกแต่งตามความต้องการของเจ้าของบ้าน และนี่คือส่วนหนึ่งของผลงานทีมงาน Service Terrace Construction บ้านหลังนี้เป็นบ้าน 3 ชั้น ใช้อิฐมวลเบาในการก่อสร้างทั้งหลัง โดยการควบคุมงานของพินิจอินดี้ ในส่วนของรอบบ้านนั้นระบบท่อน้ำดีภายในบ้านนั้นเราใช้ท่อ PPR ซึ่งเป็นท่อที่เชื่อมด้วยความร้อนไม่ต้องห่วงเรื่องของการรั่วซึม ระบบท่อไฟฟ้านั้นจะเป็นท่อจาก SCG เน้นคุณภาพในการใช้วัสดุและการทำงานต่างๆนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของมาตรฐานด้วยการสร้างบ้านด้วยศาสตร์และศิลป์ของทีมงาน Service Terrace Construction ภายนอกบ้านนั้นเป็นสแตมป์คอนกรีต เป็นพื้นที่จอดรถอย่างสวยงามนะครับ ท่านที่สนใจสร้างบ้านด้วยศาสตร์และศิลป์ติดต่อได้ที่ Service Terrace Construction 0939789244 ขอบคุณมากครับ